ว่ากันว่าบรรยากาศในแอนฟิลด์ตอนนี้นะครับ มันเงียบแล้วก็เย็นเยือกยิ่งกว่าลมหนาวเดือนพฤศจิกายนอีก
โอ้โห เปิดมาก็หนาวเลยนะคะ
ครับ คือจากสถานะแชมป์เก่าเมื่อไม่นานมานี้เอง ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในภาวะที่แฟนบอลหลายคนเรียกว่า วิกฤตศรัทธาแบบของจริงเลย
อืม
สถิติมันฟ้องแบบไม่เกรงใจใครเลยครับ แพ้ไป แปด จาก สิบเอ็ด เกมหลังสุดในทุกรายการ
โห
มันเหมือนดูหนังคนละม้วนกับทีมที่เราเคยรู้จักเลยครับ
มันเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าเดินมาถึงทางแยกที่อันตรายสุดๆแล้วค่ะ โดยเฉพาะคืนวันพุธนี้ที่มีเกมชี้เป็นชี้ตายในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่
เกมกับ พี เอส วี Eindhoven
ใช่ค่ะ การเปิดบ้านรับ พี เอส วี กลายเป็นเกมที่สื่อทุกสำนัก และก็นักวิเคราะห์ต่างลงความเห็นตรงกันเลยนะ
ว่ายังไงครับ
ว่านี่อาจจะเป็นวันพิพากษาอนาคตของ Arne Slot อย่างเป็นทางการเลยทีเดียว
จริงครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ทั้งหมดแบบถึงแก่นกันเลย
ค่ะ
โดยเราจะไม่ได้มองแค่ผลการแข่งขันนะครับ แต่จะหยิบเอาสารพัดเสียงสะท้อนจากแหล่งข้อมูลที่เรามี ทั้งจากมุมมองของแฟนบอลตัวยงในโลกออนไลน์ นักวิเคราะห์ฝีปากกล้า
อืม
ไปจนถึงสื่อสายหงแดงเองเลย เพื่อทำความเข้าใจร่วมกันว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อะไรคือเดิมพันที่แท้จริงในเกมนี้ แล้วทางข้างหน้ามันจะมืดมนหรือว่าเอ่อยังมีแสงสว่างรออยู่
มาเริ่มกันที่จุดที่ร้อนที่สุดตอนนี้เลยดีกว่าครับ เกมกับ พี เอส วี ที่บอกว่าเป็นเดิมพันสุดท้ายของสล็อต ทำไมเกมนี้เกมเดียวถึงมีน้ำหนักมหาศาลขนาดนั้นล่ะครับ ในเมื่อมันก็ก็เป็นแค่เกมเดียวในรอบแบ่งกลุ่ม
ถ้ามองแค่ตารางคะแนนอาจจะดูไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ในเชิงจิตวิทยาและแรงกดดันมันคือทั้งหมดเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลมี เก้า คะแนนจาก สี่ นัด ถ้าชนะเกมนี้ได้ทุกอย่างจะคลี่คลายทันทีเลย
อ๋อ
จะมี สิบสอง คะแนนการันตีโอกาสเข้ารอบเพลย์ออฟเป็นอย่างน้อย มันเหมือนการซื้อเวลา
ซื้อศรัทธาคืนมา
ใช่ค่ะ ซื้อศรัทธาคืนมาจากบอร์ดบริหารได้อีกเฮือกใหญ่ แต่ในทางกลับกัน ถ้าแพ้คาบ้านขึ้นมา นอกจากโอกาสเข้ารอบจะริบหรี่แล้ว มันจะเป็นเหมือนการตอกฝาโลงเลยว่า สล็อตไม่สามารถหยุดยั้งการดิ่งลงเหวของทีมได้ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าถ้วยยุโรปนี่แหละ คือฟางเส้นสุดท้ายที่ค้ำสถานะของเขาไว้จริงๆ
แล้วฟางเส้นนี้ก็ดูจะเปราะบางเหลือเกิน เพราะคู่แข่งอย่าง พี เอส วี นี่ฟอร์มสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ข้อมูลที่เรามีคือพวกเขาไม่แพ้ใครมา สิบเอ็ด เกมติดต่อกันในทุกรายการ แถมยังเป็นจ่าฝูงของลีกดัชแบบสบายๆ
อืมฮึ
มันเหมือนกับว่าลิเวอร์พูลที่กำลังป่วยหนัก ต้องมาเจอกับนักสู้ที่กำลังคึกสุดขีดเลย
ถูกต้องค่ะ แต่นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของทีมระดับลิเวอร์พูลและผู้จัดการทีมนะ
ครับ
คือความคาดหวังจากทุกฝ่ายคือการเล่นในแอนฟิลด์ต่อหน้าแฟนบอล ศักยภาพทีมโดยรวมก็ยังเหนือกว่า
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
มันไม่มีข้ออ้างอื่นใดนอกจากชัยชนะสถานเดียว นี่ไม่ใช่แค่การแข่งเพื่อ สาม คะแนนนะคะแต่มันคือการแข่งเพื่อพิสูจน์ว่าทีมยังคงมี
แต่มันคือ
ดี เอ็น เอ ของผู้ชนะหลงเหลืออยู่หรือไม่ และสล็อตคือคนที่ใช่ในการดึงมันกลับมาหรือเปล่า
การวิเคราะห์ปัญหาทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เราเห็นภาพที่น่ากังวลนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมองไปข้างหน้าว่าทางออกอยู่ตรงไหน เราคงต้องมาผ่าตัดชันสูตรวิกฤตที่เกิดขึ้นกันก่อน
ได้เลยค่ะ
ว่าจริง ๆ แล้วรากของปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่ นักวิเคราะห์บางคนถึงกับใช้คำว่า ฟอร์มการเล่นตอนนี้มันน่าขัน
น่าขัน
และเหลือเชื่อจนแทบจะเป็นเรื่องตลกร้ายไปแล้ว
ใช่ค่ะ และประเด็นที่น่าสนใจคือ ปัญหาทั้งหลายที่สื่อและแฟนบอลพูดถึงกันเนี่ย มันไม่ได้แยกส่วนกัน
ครับ
แต่มันเป็นเหมือนโดมิโนที่ล้มทับกันเป็นทอดๆ จุดแรกที่ล้มและเห็นชัดที่สุดก็คือเรื่องของแท็กติกในสนาม โดยเฉพาะเกมรับที่ตอนนี้เรียกว่าล่มสลายไปแล้ว
โอ้โห จุดนี้ตัวเลขมันโหดร้ายมากครับ สล็อตยอมรับกับสื่อเองเลยว่าการเสียประตูจากลูกตั้งเตะมันน่าผิดหวังสุดๆ
ค่ะ
เพราะฤดูกาลนี้ทีมเสียจากลูกตั้งเตะไปแล้ว เก้า ลูก
เก้าลูก
เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนที่ยังไม่เสียเลยแม้แต่ลูกเดียว ศูนย์
ศูนย์เลยค่ะ
แล้วภาพรวม สิบแปด เกมเสียไป ยี่สิบแปด ประตู เทียบกับปีก่อนที่เสียแค่ สิบสอง ลูก
ต่างกันเกินเท่าตัว
ตัวเลขมันต่างกันขนาดนี้คำถามคือมันเกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลของนักเตะหรือเป็นข้อบกพร่องของระบบทั้งทีมกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ชี้ไปที่ความสับสนในระบบเป็นหลัก
ความสับสน
ค่ะ กรณีที่ชัดเจนที่สุดเลยคือการตัดสินใจส่งโดมินิกโซบอสไล
มิดฟิลด์ตัวรุก
ใช่ค่ะ ไปยืนเป็นแบ็คขวาในเกมกับฟอเรสต์
ฮะ
สล็อตออกมาอธิบายหลังเกมว่าต้องการเพิ่มมิติในการครองบอลบุก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือทีมเสียสมดุลเกมรับไปอย่างสิ้นเชิง
ก็คือแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
ไม่ตรงจุดและอาจจะสะท้อนถึงความตื่นตระหนกด้วยซ้ำ บวกกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในตำแหน่งนั้นอย่างเฟรนพองและแบรดลีย์ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์มันดูเหมือนเอ่อการแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆ
พอพูดถึงตัวผู้จัดการทีม มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงประเด็นที่สองที่ถูกวิจารณ์หนักไม่แพ้กัน
เรื่องอะไรคะ
นั่นก็คือ สไตล์การสื่อสารและหลักจิตวิทยาของสล็อต หลายแหล่งข่าวบอกว่าสไตล์การให้สัมภาษณ์ที่โผงผางเกินไปของเขากำลังสร้างปัญหาในห้องแต่งตัว อืม อย่างกรณีที่เขาใช้คำว่า stupid ออกสื่อเพื่อวิจารณ์การได้ใบแดงของฮูโกเอกิติเก
ประเด็นนี้อันตรายมากค่ะ เพราะมันคือการทำลายสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของผู้จัดการทีม
ก็คือ
ความไว้วางใจจากนักเตะค่ะ
ครับ
การวิจารณ์ผู้เล่นออกสื่ออย่างรุนแรงแทนที่จะปกป้อง มันสร้างคำถามตัวโตๆขึ้นมาทันทีเลยว่า สล็อตยังสามารถคุมห้องแต่งตัวได้อยู่หรือไม่ แล้วที่หนักกว่านั้นคือการออกมาวิจารณ์แฟนบอลที่เดินออกจากสนามก่อนจบเกม
โอ้โห
ซึ่งสำหรับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลที่ความสัมพันธ์กับแฟนบอลคือหัวใจหลัก การกระทำแบบนี้มันเหมือนการราดน้ำมันเข้ากองไฟชัด
แต่ในอีกมุมหนึ่งผู้จัดการทีมระดับตำนานหลายคนก็ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดแบบนี้นะครับ อย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็มีไดร์เป่าผมในตำนานของเขา
ๆ อืม เป็นประเด็นที่ดีค่ะ
จุดไหนที่การกระทำของสล็อตมันต่างออกไปจนกลายเป็นผลเสีย แทนที่จะเป็นการกระตุ้นทีมเหรอครับ
จุดต่างที่สำคัญที่สุดคือสถานที่และเวลาค่ะ
อ๋อ
ไดร์เป่าผมของเฟอร์กูสันเกิดขึ้นหลังฉากในห้องแต่งตัว เป็นการจัดการปัญหาภายใน
ครับ
แต่การกระทำของสล็อตมันเกิดขึ้นต่อหน้าสาธารณชน ผ่านสื่อมวลชน
มันเลยกลายเป็นการประจานไป
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันบั่นทอนความมั่นใจของนักเตะโดยตรง และเมื่อความเชื่อมั่นระหว่างผู้จัดการทีมกับนักเตะพังทลาย การทำตามแท็กติกที่ซับซ้อนก็เริ่มผิดพลาด
แล้วพอเสียประตูง่าย
สภาพจิตใจที่เปราะบางอยู่แล้วก็พังครืนลงมาทันที มันคือวิกฤตของความเชื่อใจไม่ใช่แค่วิกฤตในสนามค่ะ
ๆ ผมแทบไม่เชื่อเลยว่าเรากำลังพูดถึงทีมที่มีผู้เล่นอย่างเวอร์จิลฟานไดช์หรือโมฮัมเหม็ดซาลาห์
ค่ะ
แต่ภาษากายที่นักวิเคราะห์ชี้ให้เห็นมันน่าตกใจจริงๆ เขาว่าผู้เล่นเหล่านี้แสดงท่าทีเหมือนคนหมดใจ
หมดใจ
เดินก้มหน้าท่าทางยอมแพ้ทันทีที่เสียประตูแรก มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับบรรยากาศในห้องแต่งตัวได้บ้างครับ
มันบอกเราว่าทีมกำลังขาดผู้นำในสนามอย่างรุนแรงค่ะ
ผู้นำในสนาม
ใช่ค่ะ ในยามวิกฤตทีมดูไม่มีใครที่สามารถตะโกนปลุกเพื่อนร่วมทีม ดึงสติหรือแสดงความเกรี้ยวกราดเพื่อกระตุ้นทีมได้เลย
อืม
และสิ่งนี้มันสะท้อนออกมาเป็นสถิติที่น่ากลัวที่สุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้
คืออะไรครับ
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่โดนคู่แข่งยิงนำไปก่อน พวกเขาจะแพ้ทุกครั้ง
ทุกครั้งเลยเหรอครับ
ย้ำว่าทุกครั้งค่ะ มันกลายเป็นปัญหาด้านจิตใจที่หนักหน่วงมาก มันคือภาพของทีมที่เปราะบางจนแค่โดนสะกิดก็พร้อมจะล้มลงทันที
การวิเคราะห์ปัญหาทั้งหมดนี้ มันก็ทำให้เราเห็นภาพที่น่ากังวลจริง ๆ แต่คงไม่มีประโยชน์ถ้าเราไม่มองไปข้างหน้าว่าแล้วทางออกจากพายุลูกนี้อยู่ตรงไหน สโมสรมีแผนจะทำอะไรเพื่อหยุดการดิ่งลงครั้งนี้บ้างครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าเรื่องแรกที่คนพูดถึงกันก็คือตลาดนักเตะเดือนมกราคม
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้กูรูตลาดซื้อขายอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนให้ข้อมูลที่น่าสนใจมาก
ครับ
เขาบอกว่าเดิมทีเลยเนี่ยบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลไม่มีแผนจะเสริมทัพในเดือนมกราคมแม้แต่คนเดียว
อ้าว
พอเชื่อมั่นในขุมกำลังที่ทุ่มเงินไปกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่
แต่ผลงานมันเป็นแบบนี้
ผลงานที่ดิ่งลงเหวแบบนี้ทำให้แผนทุกอย่างต้องเปลี่ยนค่ะ ตอนนี้มีการพิจารณาอย่างจริงจัง ว่าจะต้องเสริมทัพอย่างน้อยหนึ่งตำแหน่งเพื่อกู้วิกฤต และเป้าหมายหลักที่ถูกล็อกไว้ก็คือเซนเตอร์แบ็ก
แล้วก็มีชื่อของมาร์คเกฮีของคริสตัลพาเลสโผล่ขึ้นมาในข่าวลือด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ไปแล้วด้วย การเสริมทัพคนเดียวในตำแหน่งนี้มันจะช่วยแก้ปัญหาภาพรวมได้จริงๆหรอครับ
ในระยะสั้นอาจจะช่วยเรื่องความมั่นใจในเกมรับได้บ้างค่ะ เกฮีเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งและมีความเร็ว แต่คำถามที่นักวิเคราะห์ตั้งขึ้นก็คือ นี่เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่า
อืม
การทุ่มเงินซื้อนักเตะอีกคนเข้ามา มันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องแท็กติกที่สับสน หรือสภาพจิตใจที่เปราะบางได้จริงหรือ
หรือมันเป็นแค่การซื้อเวลา
ถูกต้องค่ะ หรือเป็นแค่การซื้อเวลาเพื่อลดแรงกดดันจากแฟนบอลเท่านั้น
นั่นสินะครับ แล้วถ้าทางออกไม่ใช่การเสริมทัพ แต่เป็นการเปลี่ยนหัวหน้าโค้ชเลยล่ะ ถ้าไม่ใช่สล็อตตามหน้าสื่อตอนนี้ มีชื่อใครที่อยู่ในข่ายบ้างครับ
ชื่อที่มาแรงที่สุด และเป็นที่ต้องการของแฟนบอลจำนวนมากก็หนีไม่พ้นชาบี้อลอนโซค่ะ
โอ้โห ตำนานของทีมเลย
ตำนานของสโมสร ที่ตอนนี้กำลังสร้างชื่อกับเรอัลมาดริด มีกระแสข่าวว่าเขาอาจจะพิจารณาแยกทางกับมาดริด และเจ้าตัวเองก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอเพื่อกลับมายังถิ่นแอนฟิลด์ที่เขารัก
แต่มันก็น่าคิดนะครับว่า สไตล์ของอลอนโซที่เน้นการครองบอลอย่างอดทน ค่อยๆ เซตเกม
ค่ะ
มันจะเข้ากับ ดี เอ็น เอ ของลิเวอร์พูลที่แฟนบอลคุ้นเคยอย่างเกมบุกเร็ว pressing หนักได้จริงหรือ หรือว่านี่คือสิ่งที่ทีมต้องการเพื่อสร้างสมดุลใหม่กันแน่
นั่นคือคำถามใหญ่เลยค่ะ การมาของอลอนโซจะต้องหมายถึงการเปลี่ยนแปลงปรัชญาการเล่นของทีมไปเลย ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างทีมใหม่
ครับ
แต่ในอีกมุมหนึ่งข่าวลือกับกุนซืออีกคนอย่างยูเลียนนาเกลสมัน ก็ถูกนักข่าวสายหงส์ที่น่าเชื่อถืออย่างโดมินิกคิง ออกมาสยบข่าวอย่างรวดเร็วเลยว่า
แล้วเป็นเรื่องไร้สาระและไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อย
อ้าว
ซึ่งมันก็อาจจะบอกใบ้เราได้ว่า บอร์ดบริหารอาจจะยังไม่ได้มองหาตัวแทนสล็อตอย่างจริงจัง หรืออย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ตอนนี้นะฮะ
แล้วเรื่องที่เหมือนตลกร้ายซ้อนเข้ามาอีกชั้นก็คือ
ครับ
ในขณะที่ทีมกำลังโหยหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ เด็กเก่าของสโมสรเองอย่างจาเรล ควอนซา
อ๋อ
ที่เพิ่งหายไปให้เลเวอร์คูเซน
ครับ
กลับกำลังโชว์ฟอร์มสุดยอด พาทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมยุโรปได้อีกต่างหาก
โห
แฟนบอลในโซเชียลนี่แทบจะกุมขมับเลยนะคะ
คิดแล้วก็น่าเจ็บใจแทนแฟนบอลจริงๆอะ
ประเด็นของควอนซามันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างและการตัดสินใจของสโมสรได้เจ็บแสบที่สุด
ครับ
การปล่อยผู้เล่นที่มีแววดีออกไป แล้วต้องมานั่งดูเขาโชว์ฟอร์มระดับท็อปในขณะที่ทีมกำลังขาดแคลนผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันพอดีเป๊ะ
ครับ
มันย่อมสร้างคำถามต่อวิสัยทัศน์และแผนการระยะยาวของทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
มันไม่ใช่แค่การตัดสินใจที่ผิดพลาด
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความล้มเหลวในการบริหารจัดการที่ถูกเปิดโปงออกมาในเวลาที่เลวร้ายที่สุด
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดในตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับพายุที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกันจากทุกทิศทางจริงๆ
ค่ะ ทั้งปัญหาแท็กติก
การจัดการคนที่ล้มเหลวของผู้จัดการทีม และสภาพจิตใจที่เปราะบางของนักเตะจนน่าใจหาย
และทั้งหมดนี้
กำลังจะถูกตัดสินด้วยเกมสำคัญที่รออยู่ข้างหน้า
ถูกต้องค่ะ บทสรุปจากมุมมองของสื่อและแฟนบอลส่วนใหญ่ที่เรากลั่นกรองมาคือ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่หยั่งรากลึก ไม่ใช่แค่โชคร้ายชั่วคราวชั่วคราว
ครับ
เกมกับ พี เอส วี เป็นเพียงจุดโฟกัสที่ทุกสายตาจับจ้อง แต่มันเป็นเพียงอาการของโรคไม่ใช่ตัวโรคที่แท้จริง
อืม
ไม่ว่าผลการแข่งขันในคืนวันพุธจะออกมาเป็นอย่างไร ปัญหาที่ซ่อนอยู่ลึกๆในทีมจะยังคงอยู่ และต้องใช้ทั้งเวลาและวิสัยทัศน์ในการแก้ไขอย่างจริงจัง
แต่ก่อนจะจากกันไปมีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งตั้งข้อสังเกตไว้อย่างคมคายครับ
ค่ะ
เขาชี้ว่าลิเวอร์พูลของสล็อตมักจะเล่นได้ดีในเกมยุโรปที่เจอกับทีมที่เปิดหน้าแลกพร้อมจะเล่นฟุตบอลด้วย
อืม
แต่กลับมีปัญหาอย่างหนักในพรีเมียร์ลีกที่ต้องเจอกับทีมที่เน้นตั้งรับลึก รอความผิดพลาดแล้วโจมตีจากลูกตั้งเตะ
อ๋อ
นี่จึงเป็นคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดทิ้งไว้ครับว่า สไตล์ฟุตบอลแบบเน้นเกมรับของพรีเมียร์ลีกได้พัฒนาจนก้าวข้ามปรัชญาของสล็อตไปแล้ว หรือนี่เป็นเพียงแค่วิกฤตความมั่นใจชั่วคราวของทีมที่แค่ลืมไปแล้วว่า วิธีที่จะกลับมาเป็นผู้ชนะนั้นทำอย่างไร